สวัสดีครับอยู่กับผม Nine Pachara กันนะครับผมโอเคครับเราก็มาเจอกันในวันอาทิตย์อีกแล้วนะครับผมก็คือวัน Reset League พี วี พี กันนะครับโอเคในวันนี้เราก็มาในซีรีส์เดิมนะครับที่เราจะอยู่กันไปยาวๆก็คือซีรีส์ดองบี้นะครับผม อันนี้ผมจะไม่ได้ fix ว่าผมต้องดองบี้ให้ได้ เจ็ดพัน เหมือนครั้งที่แล้วนะครับแต่ผมจะดองบี้ไปจนถึงการันตีเลยนะไม่ว่าจะเป็นเกียร์หรือว่า Ranger นะครับผมเพื่อตามหา collabo ที่อยากได้แล้วก็ชื่นชอบมากมากที่สุดเลยนะครับ โอเคเราก็จะมาดูกันว่าในอาทิตย์นี้ผมจบลีกเท่าไหร่แล้วก็ได้เพชรต่อสัปดาห์นี้เท่าไหร่ครับแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมเปลี่ยนไปในทีมก็คือผมขึ้น power เก้า ดาวแล้วก็มีมีพรสวรรค์ขั้นที่หนึ่งแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันใน พี วี อันดับแรกเลยครับ มาดูกันที่ว่าว่าสัปดาห์ที่แล้วผมจบ ลีกเท่าไหร่ โอเคเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคผมก็จบมาที่เพชรสองนะครับผมได้มาอีกหนึ่งร้อยสี่สิบรูบี้ครับ ก็คือ เมื่อวานผมลืมเล่นนะครับผมก็เลยได้จบแค่เพชรสองมีโอกาสขึ้นเพชรหนึ่งอยู่นะครับแต่ผมไม่ได้ไปเวลาไปดันก็เลยลืมไปเลย โอเคเราก็รับรูบี้มาก่อนครับหนึ่งร้อยสี่สิบรูบี้นะตอนนี้เรามีแปดร้อยสามสิบรูบี้แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูในกล่องของขวัญมีตัวเกมแจกไหมอ่าไม่มีนะ ตัวเกมก็แจกตัวแจกอะไรตลอดเวลานะครับผม โอเคครับเรามารับกันต่ออยู่ที่ อีเวนต์บิงโกนะครับผมได้อีกหนึ่งร้อยห้าสิบรูบี้นะ โอเคตอนนี้เรามีเกือบ หนึ่งพัน รูบี้แล้วนะ ผมใช้เวลาระยะเวลาในแค่เดือนนี้เดือนเดียวนะครับยังเหลืออีกอาทิตย์หนึ่ง ผมตีว่าอาทิตย์นี้ผมจะได้น่าจะได้ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพัน เอ่อเขาเรียกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย รูบี้เลยนะ เพราะว่าเราต้องเตรียมตัวรอเดือนหน้าครับเดือนหน้าจะมี กิจกรรมเยอะแยะมากมายเพราะมันคือครบรอบ สิบเอ็ด ปีครึ่งนะครับผมโอเคเดี๋ยวในวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเล่น อ่ะเดี๋ยวผมขอดูตัวกระชากสักนิดหน่อย เตรียมตัวได้ถึงไหนแล้วอ่ะมี ตัวบัฟอยู่นะครับผมก็คือเจ้าตัวเดนจิกับพาวเวอร์นะแต่ผมก็น่าจะไม่ไม่เปิดแล้วนะเพราะว่าผมได้ทั้งสองตัวมาแล้ว ส่วนโคบินิกับเจ้าตัว อาคีนะผมก็อาจจะไม่เอานะครับผมเพราะว่า ผมได้ตัวคู่เทพไปแล้ว นี้ลานตรงนี้ผมก็แลกไปหมดแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาลองใน พี วี พี กันหน่อยนะครับว่านี่รีเซ็ตสัปดาห์มาแล้ว เราก็จะมาตีดูครับว่ารีไปแล้วจากลีดเพชรสองนะจะเจอทีมตึงขนาดไหน อันที่แล้วผมก็ถือว่าผมก็ ดันลีกได้นะแต่แค่ผมรอขนนกนะ รอขนลุงรีผมก็เลย มีเวลาดันแป๊บเดียวแล้วก็มาลืมดันตอนสุดท้ายนะโอเคเรามาเจอตัวบินสองตัวนะครับผมผมแนะนำนะให้เราถอดตัวที่ไม่จำเป็นออกในทีมเราก่อนในตอนนี้แล้วก็ ใส่เป็นสกัดกั้น unit บินนะก็คือตัวกันบินสองตัวไปเลย เนี่ยแต่เดนจีผมถามว่าทั้งหมดนี้ไปผมอาจจะถอดมันออกนะเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะแบกแร่นะครับผมแต่ power อาจจะไม่ถอดนะเพราะว่ามีพรสวรรค์ขั้นที่หนึ่งด้วย โอเคครับ ผมแนะนำให้ใส่เป็นสองตัวเลยนะตัวกันบิน โอเคแล้วทีนี้เราก็ไปกันเลยครับ ในเดือนหน้าถ้าสมมุติว่ามีเจ้าตัว เปาช้างนะ ที่โดนปลดพรสวรรค์นะ ผมก็จะ ตีบวกพรสวรรค์นะ ให้ได้มาอีกตัวหนึ่ง ถ้าเป็นแบบเจ้าตัวเอ่อ สล็อตหรือว่าบอส บอสมืดนะ บอสคนนอกกฎหมาย ถ้ามันปลดพรสวรรค์มาในเดือนหน้าผมก็จะตีบวกให้เพื่อนๆดูนะครับว่า พรสวรรค์ขั้นที่หนึ่งมันเป็นยังไงนะครับผม เพราะว่าผมมีตัวอีกตัวหนึ่ง สำรองไว้อยู่ เนื่องจากผมตอนที่ผมได้บอลช้างอีกตัวหนึ่งคือผม อัพเวลนะ อัพเขาเรียกว่าอะไร เลื่อนเลื่อนเลื่อนขั้นมันแล้ว ทีนี้มันได้เพื่อนเป็นสองตัวนะ โอเคมาทีมนี้ อืม ผมอยาก ผมอยากวัดดูอยู่นะ แต่เขาก็มีเกียร์แน่นอยู่นะ มาลองวัดดู ก็ผมได้บาวช้างมาสองตัวเลยนะ ใน เดือนของมันที่มันมาใหม่ๆนะ ผมก็ อัพขึ้นจาก ร่าง ธรรมดาเป็นร่าง hyper นะผม ผมเปิดให้ดู ผมได้ร่าง hyper มาสองตัวเลยนะ ตอนที่ผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ ทั้งที่นี่ครับผม ทั้งที่ผมเปิดได้แค่หนึ่งตัวนะ แต่ผมได้ บาวช้างถึงสองตัวเลยนะครับผม ส่วนสล็อตกับเจ้าตัวบอลผมก็ได้มา อีกหนึ่งตัวเพราะว่าผมสุ่มหาบาวร็อกในเดือนที่แล้วนะ โอเค มาลุยกันทีมนี้ครับ ดูเหมือนจะตึงมากเลยนะ เราต้องตั้งใจเล่นนิดหน่อย โอเคครับ กลับมาดูกันใหม่ครับ เมื่อกี้มัน มือผมไปโดนแท็บเปลี่ยนหน้าจอนะ โอเค โอ้โห ทีมนี้เขาตึงจริงนะ อือหือ อันนี้แค่เพียงต้นสัปดาห์เองนะ ไม่ใช่ต้นสัปดาห์สิ เพิ่งวันรีลีกเลยนะครับผม ถ้าเราไม่ใช้เทมนี้เราน่าจะสร้างกลุ่มสู้เขาไม่ได้นะ ในลีกนี้ก็ ตัวพื้นฐานเนี่ยพวกเดนจิพวกพาวเวอร์ก็ยังเก่งนะครับเนี่ยเห็นไหม ไทโยนะเห็นไหมไทโยกับชิอง ก็เอามาใช้ได้นะ ก็ขึ้นอยู่กับลีกที่เราอยู่นะครับ ถ้าเราอยู่ลีกที่ไม่สูงมากตัวบางตัวที่ในลีกสูงๆเขาไม่ใช้ก็อาจจะมาเก่งในลีกนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับไปกันต่อครับผม อืมทีมนี้ ตัวเหมือนจะเก่านะ แต่เขามีตัวบินนะ อ่ะเราต้อง ลองดูครับระวังดาวินชีเขาด้วย ผมจะ ไม่เสี่ยงนะ ผมจะ ใช้เป็นตัวกันบินด้วยนะครับผม เพราะผมเคยตีอย่างนี้แล้วผมแบบว่าผมชะล่าใจครับ ผมไม่ใส่ตัวกันบินไป ก็แพ้เขาเพราะแพ้ตัวกันบิน แต่ข้างล่างสู้ สู้กับยันไหวนะ ไปเลยฮะ เจ้าตัว ชิองนะครับ ผมก็จะไม่สามารถเสกเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกเพื่อนที่เป็นตัวบินตัวกันบินมาได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโกงเกินไป โอเค เห็นไหมครับข้างล่างผมมันจะ ยันเขาไม่ไหวเลย เราต้องพัดพายุแล้วก็ ลงไอเทมให้เขาไปก่อน อื้อหือ เขาสร้างกลุ่มเร็วนะ เพราะว่าเขามีตัวอย่างดาวินชีด้วยนะ เราตีเขาไม่ตายเลยนี่หว่าโอ้โห ทีมนี้ผมยังแพ้เลยนะ คอมโบเขาก็ไม่ได้แน่นขนาดนั้นนะครับมีหยุดห้ากับมีเพิ่มแร่พันนะ โอ้โหแพ้เลยครับ โอเคครับไม่เป็นไรครับเพิ่งแค่ต้นสัปดาห์เราไม่ต้องรีบร้อนในการดันลีกขึ้นไปก็ได้เอามาเดี๋ยว อ่าอีกสักตาหนึ่งให้ดูครับผม เดี๋ยวคัดทีมตีสักหน่อยครับมี มาซิลนะ ไม่กล้าเสี่ยงอะไรครับกับมาซิล ตัวมันก็ summon ดีนะแบบว่าเรียกเพื่อนมาดีนะอันนี้มี มีบอสเพื่อนถึงสองตัวเลยนะ แต่เขาไม่มี damage ธาตุแสงนะอ่ะอันนี้น่าลองหน่อยครับ เราก็ต้องสลับเปลี่ยนทีมไปเรื่อยครับเพื่อ ผลลัพธ์ที่ดี ของทีมเรา ไปครับสล็อต ทีมผมก็อาจจะอยากได้คอร์โบเพิ่มนะแล้วก็อยากได้ตัวปั้น max เพิ่มตัวหนึ่งด้วยนะเพราะตอนนี้มีแค่เก้าดาว max แค่สี่ตัวเองนะ แต่มันก็เริ่มที่จะเก่าแล้วครับผม ถามว่ายังใช้ได้ไงก็ใช้ได้อยู่นะครับขนาดผมเจ้าตัวใช้ตัวของ มันชื่ออะไรนะของนี่ครับนี่ คังอุระนะเพิ่มแร่หนึ่งพันผมก็ยังเอามาใช้นะเพราะว่าตอนที่ผมได้มันมาใหม่ๆผมปั้นมันสุดจนถึงเก้าดาว max เลยนะแล้วก็ยังใช้ตอนตอนนี้เลย ถึงจะได้ตัวบอลล็อกเข้ามาเพิ่มผมก็ยังใช้มันครับก็คือเทรนมันยังไม่ตกก็คือเอ่อความสามารถนะ combo มันยังไม่ตกผมก็เลยต้องใช้อยู่นะ โอเคนี่เราก็ชนะไปสามตาแล้วก็แพ้ไปหนึ่งตานะ โอเคครับผม ก็ในคลิปนี้ผมก็มาอัปเดต Ruby ครับผมจาก ศูนย์ Ruby นะเมื่อ สองสาม อาทิตย์ที่แล้วตอนนี้ขึ้นมาเป็นเก้าร้อยแปดสิบ Ruby นะนี่คือไม่ได้เติมสักบาทเลยนะครับผม ได้ฟรีๆมาเลยครับจากการเก็บอีเวนต์ต่างๆที่ตัวเกมแจกหรือว่าจะเป็น พี วี พี ในแต่ละลีกในแต่ละสัปดาห์นะครับที่ผมพยายามดัน rank เพื่อให้ได้ Ruby เยอะที่สุดนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ